ทำไมเราชอบใช้กรรมเปลือง เปลืองกรรมกับเรื่องไม่เป็นเรื่อง ทุกวันนี้เราต้องใช้ชีวิตอย่างผู้ถนอมกรรมนะ ถนอมกรรมหมายถึงว่าจะทำอะไรเนี่ยอย่าไปหาเรื่องมาเยอะมากมาย สร้างเวรสร้างกรรมตรงนู้นตรงนี้ ไม่ว่าจะเป็นคำพูด ไม่ว่าจะเป็นวัตถุ ไปเป็นหนี้เป็นวัตถุไปเป็นใช้คำพูด ใช้ความคิด หรือเปลืองจิต เปลืองเวลาอะไรก็ตาม ทุ่มโถมเวลากับกรรม แบบสิ้นเปลือง ไม่ได้ประหยัดตัวเองเลย ประหยัดตัวเองเป็นยังไง หมายถึงว่า อย่าเข้าไปผูกเวรกับอะไร อย่าไปเป็นหนี้เป็นสินเยอะ อย่าไปผูกเวรกับคนนั้นผูกจิตกับคนนี้ ไปตรงนั้นไปตรงนี้ไปสร้างเวรกรรมให้มันเกิดขึ้นในชีวิต ฝึกเป็นคนเงียบๆนิ่งๆ ฝึกเป็นคนไม่ไปแส่ไปสาย แล้วชีวิตเราจะสงบมากกว่าที่เราเป็นคนที่วุ่นเยอะ วุ่นเยอะนั่นคือเปลืองกรรม กรรมเนี่ยใช้ไปสิ้นเปลืองไปหวานตรงนั้นหวานตรงนี้แล้วต้องไปรับผลของมัน ไปพูดมากตรงนั้นตรงนี้ก็ต้องไปรับผลจากการพูดมาก ไปซื้อตรงนั้นซื้อตรงนี้ก็รับผลจากต้องเป็นหนี้ ไปดูจังดูนั่นดูนี่ผลที่สุดไปเป็นหนี้ ไปซื้อมาละ อดทนไม่ไหว เพราะฉะนั้นสำคัญนะเรื่องเปลืองกรรมเนี่ย เราไปสร้างเงื่อนไขให้ตัวเองติดล็อกอะแล้วต้องเหนื่อยคำพูดก็เหมือนกัน ไปสร้างเงื่อนไขคำพูด ตกกระไดพลอยโจรสิ โดนเขาตีขลุมบ้างอะไรบ้าง แล้วติดกรรมไปกับเขา ประหยัดกรรมคือหมายถึงว่าอย่าไปยุ่งคนเยอะ อย่าไปวุ่นวายอะไรเยอะ ถือศีลฟังธรรมลดกิเลส ถือศีลฟังธรรมลดกิเลส ดูแลพ่อแม่ อันไหนผู้มีพระคุณก็ดูแลเขาบ้างอะไรบ้าง โดยเฉพาะพ่อแม่นี่ต้องดูแลตลอดแล้วเราเราจะเจริญนะ อย่าไปใช้ชีวิตแบบวุ่นเยอะจำไว้ เนี่ยเขาเรียกเปลืองกรรมนะ ประหยัดกรรมอยู่นิ่งๆ ทำความดี ถือศีลลดกิเลสดูแลพ่อแม่ไปอย่างนี้ ไปเรื่อยๆเรื่อยๆ พูดจาดีๆกับคนที่บ้านในครอบครัว รักใคร่กันอย่าไปยึด อย่าไปอัตตาจัด อย่าไปงอนเยอะ อะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นการสร้างวิบากที่ดี สร้างความดี สร้างสิ่งดีๆ ให้มันเป็นสิ่งดีๆอยู่รอบๆตัวเรานะคะ